จัดแบบเฟี้ยวๆเลย ประวัติเข้าศูนย์ตลอดด้วย ราคาหายไปเยอะมาก หายไปเป็นล้านเลย เจ้าของเดิมก็ไปเปลี่ยนจอมา รอบก็ไม่อืดรอบแบบขึ้นแบบปื๊ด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 ราคามันโดนใจจริงๆ
อ่าสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตร
ราคา มันโดนใจมาก ซี แอล เอ สองร้อย นะครับ ปี สองพันสิบหก
โฉม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด มาแล้วค่ะ เบนซ์ที่ราคาถูกแต่ว่า
ซึ่งแปด ปีที่แล้วนะค่าตัวนะครับ
อ่า
อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท วันนี้นะครับ จัดแบบเฟี้ยวๆเลย ไม่รีรอเลยดีกว่า ราคานะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห
ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ รถวิ่งอยู่แสนสามเองนะ ประวัติเข้าศูนย์ตลอดด้วยจริงๆอ่ะเรามีสีขาวอีกคันแต่สีขาวไปแล้ว
เอง
คันนี้ก็เลยตามมา
ใช่ตาม Mercedes-Benz แบบประทับนะด้านบนนะคะ จมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางด้วยนะคะกระจังหน้าเป็น
ครับ
diamond grille สีดำโครเมียมคาดตัดอีกหนึ่งเส้นพี่ตั้มขอดูโครงสร้างหน่อยว่าสวยขนาดไหน
ไปดูโครงสร้างกัน เนี่ยครับฝากระโปรงมีทำสีนะ ฝากระโปรงมีทำสีนะ แผ่นกันความร้อนอยู่นะครับ สีดำจริงๆเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำอยู่แล้วนะ เวลาเราขับรถตามรถใหญ่ๆเนี่ย มันจะเป็นริ้วเป็นรอยเลยต้องเก็บตัวอื่นนะครับนะ อยู่ปกตินะครับ แก้มอยู่ปกติเลย ไม่มีรอยไถไม่มีรอยบุบนะ แก้มด้านนี้เห็นไหมอยู่ปกติ
เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ
โอเค
หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ
ครับผม
นิวตันเมตรนะคะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ
ครับผม
เจ็ด จังหวะตอนนี้
มาดูล้อนะครับ มาเป็นแม็กสิบแปด
ใช่ค่ะ
ยางเนี่ยยังใหม่ๆนะ ยังปี สองพันยี่สิบสามอยู่เลยนะ
ใช่ได้ยังปีใหม่
ภายในเป็นสีเบจนะ อ่า ดูไหมปกติ หนังหนึ่งตึกๆปกตินะ
อ่า ตัวหนังเบาะ
ประตูด้านเนี่ยมะน็อตไม่มีขยับมา เอ้า เธอขึ้นไปนั่งได้ยังไงอ่ะ
ฮัลโหล อยากได้คันนี้ค่ะ แอบขึ้นประตูนู้นมานะคะภายในเนี่ยไม่ได้ว่าแคบหรือว่าเล็กขนาดนั้นนะคะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันจะเป็นทรงคูเป้เล็กๆลาดเท แต่ว่านั่งสบายค่ะ เบาะหนัง Artico แล้วก็มีออโต้หลังให้อีกด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับผม อ่าโอเค
อืม
เป็นไง นี่
อืม
สวยงามโฉบเฉี่ยว
ฝากระโปรงอ่าเป็นแบบ ducktail เล็กๆนะคะเขาเรียกว่าตุดเป็ดนะคะมาพร้อมท่อคู่และ diffuser นะคะ
ครับ มันสง่าจริง
ด้านล่างเป็นสีเงิน
ไฟเขาเหมือนยักษ์เหมือนคิ้วยักษ์นะนะไฟ
<laughs> ด้านบนก็เป็นครีบฉลามค่ะ
ท้ายปกตินะครับผม
ค่ะ เบาะหลังพับได้นะพี่ตั้มคะอีกหกสิบสี่สิบนะคะ
จ้าพับมาพับมาเลยพับมาเลย เวลาตีกอล์ฟเนี่ยยาวเลยนะนี่ยัดเข้าไปได้เลย
ใช่ค่ะ
นะเวลาตีกอล์ฟเนี่ยดูเบาะเลยฮะสวยงามไหมดูนะครับนี่เหมือนเดิมเวลาดูต้องดูด้วยนะมีแผ่นแผ่นเพจอะไรอยู่ไหมนะครับผม
อ่า ใช่รถคันนี้เป็นรถประกอบไทยนะคะ มันเป็นโฉมปี สองพันสิบหกนั่นเอง
อืมแน่นมากเลยเห็นไหมนี่ดึงไม่ออกเลย โอเค
ดูซอกน็อตซอกประตูนะคะ แล้วก็ตะเข็บเดิมค่ะ
เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าขับสนุกแค่ไหนนะครับ ซี แอล เอ คันนี้กับปี สองพันสิบหก ขึ้นมาก็สไตล์เบนซ์อะนะ ทุกอย่างมันอยู่แบบ
ดีไซน์สวยแล้วมันก็มีให้ใช้งานได้เนาะใกล้ตัวหมดเลยนะคะคันนี้ไซส์กำลังแบบว่าสำหรับคนเริ่มต้นว่ะไซส์เริ่มต้นแบบมินิมอลมินิใจจริงๆนะอ่าพี่ตั้มลอง
ใช่ ใกล้มือไปหมด
เรื่องของสมรรถนะนิดนึงเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์นะคะสี่สูบ หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ อ่าร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบหก แรงม้า นี่
รอบก็ไม่อืดรอบแบบขึ้นแบบปื๊ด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 เลยนะ
สองร้อยห้าสิบนิวตันเมตร ค่ะ เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะนะ เกียร์อยู่ที่คอนะ พวงมาลัยด้านขวา ด้านล่างนะคะ จะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ พวงมาลัย Multi Function นะ แล้วก็พวงมาลัย สามก้าน มี Paddle Shift ด้วยปรับเบาะไฟฟ้าให้ทั้งสองฝั่งนะคะ
ครับครับ
แล้วก็ Memory Seat ให้อีก สาม ตำแหน่งด้วยนี่
ครับ
เออแล้วก็
ก็คือ multifunction สองฝั่งนะแล้วมี paddle shift นะครับผมเจ้าของเดิมก็ไปเปลี่ยนจอมา
ใช่ค่ะ ใช่ จอตรงนี้สามารถ control ได้ที่ตัว controller ตรงกลางได้อีกเลยนะ เขาเชื่อมต่อกันมาหมดแล้วนะคะ
อ่า
ไล่ลงมาจากจอก็จะเป็นช่องแอร์นะคะสามช่องเป็นแบบ jet turbine แอร์ก็จะเป็นแบบสองโซนแยกอิสระซ้ายขวา แล้วก็จะมีตัว shortcut เล็กๆนะ ให้หลายจุดเลย ก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบ ซี ดี นะคะ รุ่นนี้อ่าเป็น Dynamic Select ได้ด้วยเลือกโหมดการขับขี่ได้เพิ่มเติมอีกนิดนึงจ้ะ
เข็มไมล์เนี่ยมีทั้งแบบว่าเป็นดิจิตอลกับเข็มเป็นตัวหมุนนะครับผมราคามันโดนใจจริงๆราคาเจ็ดเก้าเก้านี่มันโดนใจมากโอ้โหผ่อนอยู่หมื่นต้นๆ
เห็นไหม ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ หมื่นกว่าบาทค่ะ เอารถ Mercedes-Benz ไปใช้เรื่องของ Mercedes เนี่ย
ครับ
body ตัวถังรถหรือว่าแม้แต่ความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนว่าคุ้มค่าอยู่แล้วด้วยถุงลมนิรภัยนะคะ
ถูก
คู่หน้าด้านข้างสองตำแหน่งค่ะ แล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยให้อีกนะคะสี่ตำแหน่ง
ครับ
ตรงในช่องคอนโซลกลางเนี่ยช่องวางแขนเนี่ยนะคะ ก็ยังมีที่เชื่อมต่อ ยู เอส บี ให้ไว้ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ยังมีตัวลูกค้าติดอันนี้มาให้เป็นไมโครโฟน speakerphone ในรถการใช้ speakerphone ในรถมันดีมากเนี่ยโทรศัพท์มาเนี่ยสมมติพี่ตั้มรับนะคะเนี่ย
ครับก็สามารถคุยได้เลย
สดๆเลย คือใช้ speakerphone ดีกว่าเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่า speakerphone ในรถเนี่ยมันปลอดภัยจริงๆถือมือถือแล้วก็ต้องนั่งพูดไปด้วยเรื่องมันอันตรายค่ะห้ามใช้แล้วนะเดี๋ยวนี้ห่วงใยคุณผู้ชมทุกท่านนะคะอยากได้รถสวยรถดีรถคุณภาพนะคะแล้วก็ดูแลดีบริการดีมาที่วิสารออโต้คาร์บางบัวทองค่ะ
ครับ ครับ โอเค
ขายของซะเลย
เบนซ์ ซี แอล เอ สองร้อย เออบันปี สองพันสิบหกนะครับผม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเขามีค่าตัวอยู่ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ราคาณปัจจุบันนะหายไปเยอะมาก หายไปเป็นล้านเลยนะปัจจุบันตอนนี้วิสารออโต้คาร์ขายนะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังแล้วตกใจ เฮ้ยจริงเหรอ เรื่องจริง ผมให้ราคานี้เลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ค่ะ
บาท ผ่อนอยู่หมื่นต้นๆนะครับ และที่สำคัญนะ เช่นเดิมนะ ลูกค้านะอยากรู้ว่าตัวเองซื้อได้ไหมดูเงื่อนไขดีๆนะ เพียงแค่ท่านมีผ่อนบัตรวีซ่ามาสเตอร์อีออนอีซี่บายหรือผ่อนบ้านผ่อนรถเกิน
อืม
สิบสอง รอบบิลแล้ว ท่านสามารถมาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้นะครับ
ค่ะ
โดยถือบัตรประชาชนมาหนึ่งใบ ถ้าท่านได้วงเงินท่านขับรถกลับบ้านได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารใดๆทั้งสิ้นใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว
ลูกค้าสนใจนะอยากมาดูรถจริงทดลองขับได้เลยนะคะโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะคะหรือว่าโทรมาหาพี่ตั้มได้เลยนะคะที่
ครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์
ใช่ค่ะ
สอง สาม แปด สี่ กับโปรโมชั่นดีๆเดือนเกิดนะครับ
ค่ะ
ใครเกิดเดือนนี้บอกตั้มด้วยนะครับว่าพี่หนูเกิดเดือนนี้นะ ผมจะได้มีรางวัล และรางวัลเป็นรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ ไม่ใช่รางวัลเล็กๆนะครับ
ใช่อยากดูรถของเราเพิ่มเติมกว่า สามร้อย คันนะคะดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม นะคะแล้วยังมีไลฟ์สดอีกนะคะในทุกๆวันเลยนะทุกแพลตฟอร์มสามารถ
ครับผม
search ได้ที่ชื่อเดียวเลยค่ะวิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองค่ะ
ครับผม ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือนหรือเงินผ่านบัญชีนะครับ
ค่ะ
โชว์เลยนะครับว่าทำงานรับหนังสือรับรองเงินเดือนมีเงินผ่านบัญชี
อืมใช่ค่ะ
หรือมาสลิปรับรับน้ำมันคูปองวันออกรถอีก หนึ่งพัน บาทนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ที่ท่านกำลังมองหารถคันไหนอยู่ฝากกดติดตามเราสองคนไว้ด้วยนะครับ
ใช่